เคยรู้สึกกันไหมครับว่า ในโลกที่แบบเปิดข่าวมาก็เจอแต่เรื่องน่าปวดหัว เรื่องที่ทำให้ท้อใจ แล้วเราก็มานั่งคิดว่าทำไมเรายังต้องพยายามทำความดีกันอยู่อีก มันมีความเชื่อที่เราได้ยินกันมาตลอดนะครับว่าทำดีได้ดี แต่บางทีก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามันจริงแค่ไหน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกธรรมเทศนาเรื่องหนึ่งที่พูดถึงประเด็นนี้โดยตรงเลยครับ เพื่อหาคำตอบว่าการทำความดีเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องของความรู้สึกดีๆ ชั่วครั้งชั่วคราว หรือมันคือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ไกลกว่าชีวิตนี้ของเรากันแน่
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าจะให้จับประเด็นหลักๆ จากแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือภาพใหญ่ที่เรียกว่าวัฏฏสงสาร
ครับ
หรือการเดินทางที่ยาวนานมากๆของเราทุกคน 2. คือสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งแหล่งข้อมูลเปรียบเหมือนเป็นเข็มทิศหรือ GPS ส่วนตัวของเราเลย
เข็มทิศนำทาง
และสุดท้ายคือการสร้างบุญที่เหมือนกับการที่เราเตรียมเสบียง เตรียมน้ำมันสำหรับการเดินทางไกลครั้งนี้ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลย เรื่องวัฏฏสงสาร แหล่งข้อมูลอธิบายว่าชีวิตเรามันคือการเวียนว่ายตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน แต่มีจุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือพอเกิดใหม่ปุ๊บ เราลืมหมดเลย
ลืมเกลี้ยงเลยค่ะ
ไอการลืมอดีตชาติที่ว่านี้ มันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างครับ
โห ผลกระทบมันมหาศาลเลยค่ะ เพราะการเดินทางในวัฏฏสงสารเนี่ย มันขับเคลื่อนด้วยวงจรของกิเลส กรรม แล้วก็วิบาก ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าเรากำลังวิ่งมาราธอนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ครับ
แล้วทุกครั้งที่เริ่มรอบใหม่ เราถูกลบความจำทั้งหมด ไม่รู้ว่าเคยวิ่งพลาดตรงไหน เคยเจอทางลัดตรงไหน หรือเคยสะดุดล้มที่หลุมไหนมาก่อน
โอ้โห เหมือนโดน reset ทุกครั้งเลย
ใช่ค่ะ การหลงลืมอดีตนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราหลงทางได้ง่ายมาก เราจะเริ่มตั้งคำถามเดิมๆว่า เราเกิดมาทำไม เป้าหมายคืออะไร และที่สำคัญที่สุดคือ สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ถูกต้อง มันจะค่อยๆ ลดน้อยถอยลงไป
เพราะเรามองไม่เห็นความเชื่อมโยง
ถูกต้องค่ะ เพราะเรามองไม่เห็นความเชื่อมโยงระหว่างการกระทำในอดีตกับผลลัพธ์ในปัจจุบันเลย
ฟังดูน่ากลัวนะครับ เหมือนกับว่าเราต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกชาติ ทั้งๆที่อาจจะเคยเรียนรู้บทเรียนเดียวกันนี้มาแล้วเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่ในอีกมุมหนึ่งการลืมมันอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่าครับ เหมือนได้เริ่มต้นใหม่แบบคลีนๆไม่ต้องแบกรับความผิดพลาดในอดีต
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ หลายคนอาจจะคิดแบบนั้น แต่มันไม่เชิงว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบคลีนคลีนซะทีเดียว
อ๋อ
เพราะถึงแม้ความจำจะถูกลบไป แต่ผลของการกระทำหรือวิบากกรรมมันไม่ได้ถูกลบไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
มันยังติดตามเรามาเหมือนเงา นั่นคือปัญหาหลักเลยค่ะ เราต้องรับผลของสิ่งที่เราจำไม่ได้ว่าเคยทำลงไป มันเลยกลายเป็นว่าเราวนอยู่ในวงจรเดิมๆได้ง่ายขึ้น ทำผิดเรื่องเดิมๆ เจอปัญหาแบบเดิมๆ โดยที่ไม่เข้าใจว่าทำไม
คือถึงสมองจะ reset แต่บัญชีกรรมไม่ได้ reset ตามไปด้วย
ใช่เลยค่ะ
พอพูดว่าเราวนอยู่ในวงจรเดิมๆ มันเหมือนติดอยู่ใน loop ที่หาทางออกไม่ได้ แล้วแบบนี้แหล่งข้อมูลเขาเสนอทางออกไว้ไหมครับ ว่าเราจะทำยังไงให้การเรียนรู้นี้มันต่อเนื่องไปได้
มีค่ะ และตรงนี้คือแก่นของเรื่องเลย แหล่งข้อมูลเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมาก คล้ายกับการที่เราติดตั้งโปรแกรม หรือลง OS ไว้ในใจของเรา
ติดตั้งโปรแกรมในใจ หมายความว่ายังไงครับ
โปรแกรมที่ว่านี้ก็คือสัมมาทิฏฐิที่ถูกปลูกฝังอย่างแน่นแฟ้นนั่นเองค่ะ
อืม
ในที่นี้หมายถึงความเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ แต่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยว่า โปรแกรมนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากการท่องจำหรือความเชื่องมงายนะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เชื่อเฉย
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันเกิดจากการลงมือทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา จนมันซึมลึกลงไปในใจ แหล่งข้อมูลใช้คำที่ทรงพลังมากว่า มันเป็นโปรแกรมที่ติดอยู่ศูนย์กลางกาย
ๆ ศูนย์กลางกาย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้ แม้ว่าความทรงจำในสมองจะหายไปก็ตาม
โอ้โห นี่มันเหมือนเรากำลังเขียนโค้ดให้กับจิตวิญญาณของเราเลยนะครับ คือเราไม่ได้พยายามจะจำโค้ดทุกบรรทัดที่เราเขียนในชาตินี้ แต่เรากำลังสร้างอัลกอริทึมหรือตรรกะพื้นฐานที่แข็งแรงพอที่จะรอดพ้นการ reset ของการเกิดใหม่ได้ แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมาก เรากำลังเขียนโค้ดที่สะอาดและมั่นคงให้กับตัวตนในอนาคตของเรา คุณอาจจะไม่เห็นประโยชน์ของมันในวันนี้
ครับ
แต่พอในอนาคตชาติที่คุณต้องไปต่อยอดเนี่ย คุณจะมีพื้นฐานที่แข็งแรงรออยู่แล้ว ไม่ใช่โค้ดที่เต็มไปด้วยบั๊กที่ต้องมานั่งแก้ใหม่หมด
สัมมาทิฏฐิก็คือมาตรฐานการเขียนโค้ดสำหรับจิตสำนึกของเรานี่เอง
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนว่า คุณสมบัติที่สร้างสมมาแบบนี้ จะทำให้ในชาติถัดไป ถึงเราจะจำอะไรไม่ได้ แต่เราจะมีแนวโน้มที่จะเข้าหาคนดีๆ ได้ง่ายขึ้น พอได้ฟังธรรมาก็จะเข้าใจได้เร็วขึ้น เหมือนมีพื้นฐานอยู่แล้ว
อ๋อ เหมือนมีทุนเก่าอยู่
ใช่ค่ะ หรือมีโอกาสได้เจอกัลยาณมิตรดีๆ ที่คอยชี้แนะ มันทำให้เราต่อยอดได้เลย ไม่ต้องกลับไปเริ่มจากศูนย์
แต่แนวคิดนี้ มันอาจจะฟังดูโลกสวยสำหรับคนหาเช้ากินค่ำนะครับ เขาอาจจะบอกว่าเรื่องข้ามภพข้ามชาติเอาไว้ก่อน ตอนนี้ขอแค่มีกินไปวันๆก็พอแล้ว คือในทางปฏิบัติมันไม่ง่ายเลย แหล่งข้อมูลเขามองความจริงข้อนี้ยังไงครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ และแหล่งข้อมูลก็ให้มุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ในการรับมือกับอุปสรรคเหล่านี้ อย่างแรกเรื่องความกังวลทางเศรษฐกิจ แหล่งข้อมูลชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองการทำบุญไปเลยค่ะ
เปลี่ยนยังไงครับ
คืออย่าไปวัดกันที่จำนวนเงิน แต่วัดกันที่กำลังใจและสัดส่วนของการสละออก
กำลังใจกับสัดส่วนขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เขาเปรียบเทียบว่าตอนเศรษฐกิจดีๆ เราอาจจะทำบุญ100 บาทแบบสบายๆ
ครับ
แต่พอเศรษฐกิจแย่ รายได้เราน้อยลง การจะสละเงินจาก 10 บาท 20 บาท มันอาจจะยากกว่าเดิมมาก แต่ถ้าเรายังตัดสินใจทำบุญไป แม้จำนวนจะน้อยลง แต่เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้แล้ว สัดส่วนนั้นอาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมได้ซ้ำ
จริงด้วย
หรือที่สำคัญกว่านั้นก็คือกำลังใจที่ต้องใช้ในการสละออกในยามที่เราเองก็ลำบากนี่แหละค่ะ คือตัวชี้วัดผลบุญที่แท้จริง มันคือการต่อสู้กับความตระหนี่ในใจตัวเอง ซึ่งเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก
เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่เรื่องของตัวเลขบนธนบัตร แต่เป็นเรื่องของการต่อสู้ภายในใจเราเอง แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับบางคนที่ลำบากจริง ๆ การสละเงินอาจจะยังเป็นเรื่องยากอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการสร้างบุญมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้ทานด้วยเงินอย่างเดียว การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ในแต่ละวัน การพูดจาดีๆ ให้กำลังใจคนอื่น
ครับ
การสวดมนต์นั่งสมาธิ ภาวนา เหล่านี้คือการสร้างโปรแกรมที่ดีให้ตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท แต่กลับสร้างคุณสมบัติที่ดีงามที่แข็งแกร่งมากๆ ติดตัวเราไปได้
แล้วอีกอุปสรรคหนึ่งเหรอครับ คือความสิ้นหวังจากสถานการณ์โลก ทุกวันนี้เราเห็นข่าวสงคราม ความขัดแย้งมันบั่นทอนจิตใจมากเลยนะ จนบางทีก็รู้สึกว่าความดีเล็ก ๆ ของเราคนเดียวมันจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลมองว่าความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังแบบนี้ คือบ่วงของพญามารค่ะ
บ่วงของพญามาร
ค่ะ เป็นเครื่องมือที่จะมาตัดกำลังใจของคนที่ตั้งใจจะสร้างความดี เขาไม่ได้บอกให้เราเพิกเฉยต่อความทุกข์ยากของผู้คนนะคะ แต่คำแนะนำคือให้เรากลับมามุ่งมั่นกับการกระทำของตัวเราเองที่เราควบคุมได้ต่อไป
โฟกัสที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ โดยเชื่อมั่นว่าทุกการกระทำดีมันมีผลเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะดูเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม อย่าให้สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ มาทำลายสิ่งที่เราควบคุมได้
เป็นมุมมองที่ตรงพลังมากนะครับ คือมันเปลี่ยนจากความรู้สึกหมดหนทางไปสู่การโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ทันที แล้วอุปสรรคสุดท้ายที่คนเจอบ่อยๆเลย คือทำดีแล้ว แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นสักที
อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ
ครับ ผลลัพธ์มันไม่เกิดทันที
ในประเด็นนี้แหล่งข้อมูลใช้คำอุปมาที่เห็นภาพมาก เขาบอกว่า ปลูกดอกไม้ต้องอาศัยเวลาให้มันบาน
อืม
การทำความดีก็เหมือนกันค่ะ มันเป็นการลงทุนที่ต้องรอคอยปัจจัยอื่น ๆ ให้พร้อม และที่สำคัญมาก ๆ คือ บางครั้งผลบุญที่เราทำไป อาจจะถูกวิบากกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติมาขวางกั้นเอาไว้ชั่วคราว
อ๋อ มีหนี้เก่าอยู่
เหมือนเรามีหนี้เก่าที่ต้องชำระทำให้ผลดีจากเงินฝากใหม่ยังแสดงออกมาได้ไม่เต็มตัว แต่มันไม่ได้หมายความว่าความดีที่เราทำนั้นสูญเปล่านะคะ
เหมือนกับว่าเรากำลังเติมน้ำสะอาดลงไปในถัง แต่ในถังอาจจะมีรูรั่วจากกรรมเก่าอยู่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เติมต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุด จนกว่าปริมาณน้ำดีมันจะมากพอที่จะล้นออกมา หรืออย่างน้อยก็ไปอุดรอยรั่วนั้นได้
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก แหล่งข้อมูลบอกว่า ให้เราคิดเสียว่าของเก่าก็ชดใช้กันไปให้จบ แล้วเราก็ตั้งใจสร้างของใหม่ที่ดีต่อไป เพื่อไม่ให้ของเก่านั้นมันมีโอกาสมาส่งผลต่อได้อีกในอนาคต มันคือเกมที่ต้องอาศัยความอดทนและความเข้าใจอย่างแท้จริง
ครับ หลังจากที่เราพูดถึงปัญหา อุปสรรค และวิธีแก้ไขทั้งหมดนี้แล้ว ผมอยากจะถามถึงเป้าหมายสูงสุด ว่าหลังจากที่เราพยายามเขียนโค้ดที่ดี พยายามเติมน้ำดีลงถัง ทั้งหมดนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรครับ แหล่งข้อมูลได้สรุปไปถึงจุดที่สำคัญที่สุดของชีวิต นั่นคือความตาย ประเด็นสำคัญตรงนี้คืออะไรครับ
จุดนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะ และเป็นจุดที่ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนทุกอย่างในชีวิต แหล่งข้อมูลได้อ้างอิงเนื้อหาจากพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นคำถามเพื่อเตือนสติว่า เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำ อะไรเล่าเป็นสมบัติของเขา และเขาจะนำอะไรไปได้ อันหนึ่ง อะไรเล่าจะติดตามเขาไปดุจเงาติดตามตัวไป
เป็นคำถามที่ชวนให้หยุดคิดเลยนะครับ แล้วคำตอบคืออะไรครับ
คำตอบก็คือ บุญและบาป เพียงสองสิ่งนี้เท่านั้นค่ะ ที่เป็นสมบัติที่แท้จริงที่เราสามารถนำติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้
แค่สองอย่างนี้เท่านั้น
ค่ะ ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่รถ ไม่ใช่เงินในธนาคาร ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือแม้แต่คนที่เรารัก ทั้งหมดนั้นต้องทิ้งไว้ที่โลกนี้ทั้งหมด สิ่งเดียวที่ตามเราไปจริง ๆ คือผลรวงของการกระทำดีและชั่วของเราเอง
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนโดนทุบด้วยค้อนเลยนะครับ มันตัดผ่านทุกสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญในชีวิตประจำวันไปหมดเลย เหมือนกับว่าทรัพย์สินต่างๆ ที่เราหามาทั้งชีวิตเป็นแค่ของที่ยืมมาใช้ชั่วคราว
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งเดียวที่เราเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงคือกรรมของเราเอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือแรงจูงใจสูงสุดที่ทำให้การสร้างบุญไม่ใช่แค่ทางเลือกสวยๆ หรือกิจกรรมยามว่าง แต่มันคือความจำเป็นของชีวิต เพราะมันคือการสร้างและสะสมสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวที่เราจะได้ครอบครองอย่างแท้จริงหลังความตาย แหล่งข้อมูลจึงย้ำว่า บุคคลควรทำกรรมดี สะสมไว้เป็นสมบัติในโลกหน้า เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า
เท่ากับว่าการทำความดีมันไม่ใช่แค่เรื่องความสบายใจในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่การหวังผลเล็กๆ น้อยๆ อย่างการถูกลอตเตอรี่ แต่มันคือการวางแผนทางการเงินสำหรับจิตวิญญาณของเรา คือการเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่ไกลที่สุด และเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับตัวเราเอง
ใช่ค่ะ มันคือสุดยอดของการลงทุนระยะยาวเลย เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าเราจะไปเกิดที่ไหนภพภูมิใด เราจะมีทรัพยากรที่จำเป็นติดตัวไปเสมอ
ครับ
ทรัพยากรเหล่านี้ก็จะแสดงผลออกมาในรูปแบบของทรัพย์สมบัติที่ทำให้เรามีชีวิตที่ไม่ลำบาก มีโอกาสในการสร้างความดีต่อ รูปสมบัติที่ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นอุปสรรค และคุณสมบัติ
คุณสมบัติ
คือสติปัญญาความสามารถและลักษณะนิสัยที่ดี ที่จะทำให้เราไม่หลงทางไปกับกิเลสง่าย ๆ การสร้างบุญอย่างต่อเนื่องก็เพื่อสะสมทรัพยากรเหล่านี้ ให้พร้อมสำหรับการเดินทางไกลในวัฏฏะสงสารนี่เองค่ะ
เมื่อฟังมาทั้งหมดนี้ ก็พอจะสรุปภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า แก่นของการเจาะลึกในครั้งนี้คือ เราทุกคนเปรียบเหมือนนักเดินทางไกลที่ถูกลบความจำทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่
ค่ะวัฏฏะสงสาร
ดังนั้นภารกิจสำคัญของเราคือ การสร้างกรอบความคิด หรือระบบปฏิบัติการภายในที่แข็งแกร่ง ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ผ่านการลงมือทำที่สม่ำเสมอ หรือการสร้างบุญ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือนำทางในการเดินทางอันยาวไกลนี้ โดยมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการกระทำเหล่านี้คือทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวที่คงอยู่กับเราไปตลอด
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำก็คือ ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนและทันทีที่สุดของการทำความดี อาจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก
อืม
แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายในใจของเราเอง นั่นคือใจที่ใสขึ้น สะอาดขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น
อ๋อ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะ และก่อนจะจบกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยแง่คิดที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลไว้ให้ไปขบคิดต่อกันค่ะ
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
แหล่งข้อมูลได้เสนอแนวคิดที่ขยายสเกลจากเรื่องส่วนตัวไปสู่ระดับสังคมเลยค่ะ เขาตั้งคำถามว่า ประเทศที่กำลังประสบปัญหาจะฟื้นตัวได้ไหม และคำตอบที่เขาให้ก็น่าคิดมากค่ะ เขาบอกว่า ฟื้นได้อยู่ตรงที่ว่า บุญของคนในประเทศนี้มันมากขึ้นหรือเปล่า
โอ้โห
ลองจินตนาการตามดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรหากเรามองความเป็นอยู่ที่ดีของสังคม ไม่ใช่แค่ผ่านเลนส์ของเศรษฐศาสตร์ หรือการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่เพิ่มเลนส์ของบุญ หรือคุณงามความดีโดยรวมของคนในสังคมนั้นๆ เข้าไปด้วย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองปัญหาและทางออกของสังคมที่เราอยู่ไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ค่ะ